วัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official
จังหวัดศรีสะเกษ ที่ให้ความรักความเมตตากับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ป๊าด ฝรั่งน้อย
ขอนำท่านเข้าสู่การแสดงโชว์ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพ
ฝรั่งน้อยทำไมสวยจังเลย
ง การแสดงโชว์นี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้รวบรวมเอาเหล่าศิลปินลูกหลานของพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษ มาขับร้องในโชว์โชว์นี้เพื่อตอบแทนนะครับท่านเจ้าภาพจากจังหวัดศรีสะเกษ
ฝรั่งน้อย ใครทำผมให้เนี่ย ใครทำผมให้ลูก
อะไรนะ
ไม่เอิดเหรอ
ไม่ใช่ไงเวอร์ซะหน่อยไปหาอะไรกินกันเถอะ เอาแม่นแม่เวอร์ตั้งนาน
ผมแท้ปะ
อยู่จังเก่าว่าหายเหอ
ไหนของพี่ป๋อมแป๋มอ่ะไหนอันไหนของพี่ป๋อมแป๋มน่ะ
ของข้า ห้วยหา ปราสาทของมีเป็นเขา เน่าอยาก ตั้งใจหา หาประกาศเหลือหล่น หัวใจ
อันนี้โซเฟียพี่น้องคะ
ผ่านกายล้นไม่เคย
สวยมาก
บอกให้เสือพ้นหา เสียงซ่ายังบรรเลง ร้องเป็นเพลงอีสานใต้
เป็นสาวแห้งเป็นสาวแห้ง
มือดี จะตกแต่งให้
เราตัดมาที่
นับมาโชว์ให้ได้
บ้านหลังนี้กันดีกว่า
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
<laughs> เมลดีค่ะ ปืด สีทอง
ติดของแพ้แฟนใจไกล ขอให้ได้มวนยิ่งเด้อพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
อ๋อกินข้าวอิ่มได้ป่ะ พร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้ว
มาสีทองดีแถวนี้
ชุดใหม่อีกชุดเห็นชุดใหม่ตัวเองหรือยังเด็ก
ไหนอ่ะ
สีขาวทองอ่ะเขาถ่ายลงเฟซสนั่นหวั่นไหวเลย
อ๋อ
งามงามสุนันพี่ยังกี้
เห็นแล้วแต่บ่ฮู้ว่ามาฮอดบ้านหรือยัง
อ๋อส่งมาแล้วใช่ไหม
พี่นี่สูงขึ้นมาสูงขึ้นแน่นอนเป็นสาวขึ้นเนาะ
ยืดห่าง ตั้งแต่อันตอนมินิคอนเสิร์ตยังพูดหน่อยๆอยู่ มาแล้วครับ เอาคือเป็นสีหนาวหนาว
หนาวเย็นดิ
คลิปสุดท้ายของมือนี้แล้ว จะได้พักแล้วไง
มีคนอื่นแล้วปะล่ะ
ไม่ได้จะไปแต่งหน้าเพิ่มขึ้นฉากแรกเนี่ย
เห็นเราว่าเราปวดขาปวดขาไป
ซ้อมกันค่ะ ขึ้นฉากหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ ขึ้นฉากหนึ่งเหมือนเดิมสัญญาวันนี้จะไม่เหยียบหางค่ะแม่
<laughs>
เหยียบหางกันเหยียบหางน้อง
มันเริ่มหนาวแล้วซะเพราะว่าเป็นภูมิแพ้
ว่าสิไปยุ่ง
คันดังคันคอไปเบิด
ก็เลยสะดุดแล้วเจียวเฮ้ยเหยียบหางค่ะ
มาหน่อยแม่ฟังอยู่เด้อเปกเด้อหมู่บ้านคนมาหน่อยเออ นี่เราก็แบบก็กับแม่ด้วยนะไปหาแม่แล้วแต่ว่าแม่ไปซื้อกับของ แม่แม่ออกไปเลาะซื้อกับของฝากพ่อแต่งหน้าไป
คันเขียว
แม่
ยืดห่างได้นี่
แม่ที่สปาไง
แอวยาวขึ้นน่ะ
ว่าเป็นอ่าปทุมมาไง
หน่อยๆ เป็นทรงหรือว่าเพิ่นยืดบ่แอวเพิ่นคือเป็นยาวๆ หน่อยๆ สิบหกสิบเจ็ดกำลัง สัตว์ดงๆพี่น้อง ป๋อมแป๋มกับใหญ่ตอนสิบหกสิบเจ็ดคือกัน
เราคิดได้อยู่บ่
ไอ้เอ้ย มีคืนสามขีด
โหลดได้อยู่ได้ตัวเด้งตัวเก่า
คันเปลี่ยนเป็นสามจีคิดว่าสิได้อยู่ ปาดแม่ฝ้าย แม่ฝ้าย ตีมอะไรแม่
โอ้ยเนาะ
กิมมัม
ป่วยมากกับพ่อโลด ว่าไป
ไปน้ำเนชา มันวันเดียวกันอยู่แม่ จ้าตัวผู้ขาเลยหัวผู้เฒ่าใหญ่ผู้ขาบาปเด้อ ไอ้มันเป็นหนาวหนาวสงสัยสิเป็นลมซาคนสวย
ไอ้ว่าฝนตกว่ะ
ไอ้อยาเว้า
อีหลี
ขอยานเยอะ ขอยานนอนลูกเงียบลง เพราะว่าข่อยขั้นข้อขั้นขั้น ขั้นเบิด
มันหลายมือแล้วแม่
เป็นแห้งอยู่ได้บ่เนี่ย
ครับ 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 อ้าว
โชค ด่ากันแล้วบัดนี้พี่น้อง ว่า ป้านนท์สรุปอยู่ตรงเนี้ยเขาร้องเพลงอะไร ปีที่แล้ว
จำบ่ได้บ่ได้ไปจำได้ ไปคู่มือ <laughs> หอบฝันมาหลังฮ้านล่ะ ชัวร์
แม่นบ่
แม่น
เห็นแต่เขาเจ้าคอมเมนต์มันแม่นอีหลีอยู่บ่
ว่า
ว่าหอบฝันพะนะ
มันก็หอบฝันกับปล่อยกับปล่อย ก็เลิกห้องร้องหอบฝันมาตลอดหน่อยมือที่บ่ได้ร้องหอบฝันมาหลังฮ้านหลังจากปล่อยเพลงไปแล้วแม่นบ่ล่ะ
แซวแม่ฝ้ายเห็นชุดแม่ฝ้ายแซวแม่ฝ้ายบัดนี้
กลับก็บอกว่าได้เก้ารถ
ครับเตรียมหลังเวทีครับ ตลอด
บอกว่าให้ถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวยังไป
เวอร์
กลับบอกว่าได้เก้ารถเป็นสิบเลยจอดตันทาง
แซวสุดพี่น้องค่ะ
เอองานป้าย งานป้ายวาง งานงานป้ายไปพ่อแก่
เอาแบบนี้นะลูกเนาะ ยันเขาว่าเสียว่าเป็นคู่อัน ยันเขาว่าเสียว่าเป็นงานไปครับว่าเสียว่าเป็นคู่ไอ้ป๋อมแป๋ม ยันเขาว่าเสีย
อาบน้ำเที่ยเดียวเก้าโมงเช้า
นี่นะพ่อแม่เอียง
เสียงหัวไหม
อุ้ย แม่เจ้าคือหัวเป็นตาย้านแท้
บอ อันนี้อันนั้นบ่อาบเรื่องอันนี้สุดบ่ซักแหมไปก็บ่แก่
ป๊าดแพงแต่ชุดนี่แหม
นี่ราคาหรือรหัสสินค้า
เดี๋ยว เป็น เป็นที่มาของคำว่า
อยากเขาบ่เสียว่าซื้อไม่เนาะ
งานป้าย
งานป้ายค่ะงานป้าย
งานป้ายจริงๆ
ใครจะเอฟต่อนะคะใครจะเอฟต่อ
ใครจะเอฟต่อนะคะ เชิญได้เลยนะคะ
งานป้ายงานป้าย เป็นงานยุทธค่ะ
งานแท้ค่ะ
จากหกร้อยเก้าสิบตอนนี้ก็เหลืออยู่สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
โอเค ใส่ครั้งเดียวค่ะ
แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับพี่น้องค่ะ
ใส่ครั้งเดียวจริงๆยังไม่ซัก